มา
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน
ตกใจหมดยี่แม่เหี้ย
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ตกใจหมด มา เดี๋ยวผมมีคลิปเต็มไว้นะครับกำลังอัด ยังยังยัง
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ไม่ชอบเสียงเดินเลยเหี้ย
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ใครยังถือหัวครูสมรศรีวะ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เหี้ย ช่วยกูด้วยกูกูไม่อยากเล่นกูเอาแล้วนะ แล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ พี เอส นะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มาเดี๋ยวตัด
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
ตอนเข้าเลยมาแล้วเข้ามาสู่หน้านี้ละ โคตรน่ากลัว ของผมจะเป็นสีเหลือง มาละ น่ากลัว เออ บอกเลยกรี๊ดกรี๊ดฉ่ำแน่ๆคลิปนี้ นี่ยังไม่มีเส้นผม มันเป็นห้องที่มันมีไฟสีแดง เสียงเหมือนครูอยู่แถวนี้อะเออเจอละ เฮ้ยเหมือนครูอยู่แถวนี้ว่ะ ดูดิ เหี้ยเออ เปิดประตูเปิดประตูเปิด กูกลัวตอนเนี้ย อุ้ยเชี่ย อ้าวโอ้ เหี้ย สัตว์ ทุกคนผมเลิกเล่นแล้วนะ